เฮ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม โปแตก โปแตก
สวย
ตัวข้างล่างเฮ้ยพี่ว่ะ
เฮ้ยมันมีเตียง
โอ้ยเพื่อนมันแตกเพื่อนมันแตกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มาเติมมันมาเติม
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยสามตัว
เออไอ้เฮ้ยโป โอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ย ดูดิ เดี๋ยว part หน้าเรามาจัดบ้านหลังนี้กันครับโอ้โห วันนี้ต้องถอยก่อนฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ย3ตัว เฮ้ยมันชิดบ้านแล้วเจ๊ตัวหนึ่ง โอ้4ตัวเลย ร่วงหนึ่ง ข้างบ้านตัวหนึ่ง
อันไปค้าบันไดมา
ร่วงสอง โอ้
เดี๋ยววางเตียงให้
ย อ๋อเอ้ยมันชุบว่ะ ร่วงเร็วๆๆๆออกมาเก็บของเอ็มออกมาเก็บของก่อน โอ้โหเวละ
ชิบหาย
มันใช้กระสุนเจาะเลยว่ะเจ๊เอาจริงว่ะ
ตะลิ้ว
โอ้โห คนดูเยอะมากอ่ะผมบอกเลย
อ้าวเฮ้ยมอบให้มอนไม่ได้แล้วว่ะ เตียงเต็ม
แคนมัน 8-9 ตัวเลยครับ ไม่ไหว เข้าบ้านก่อนเสียว ดูดิมันใช้กระสุนเจาะด้วยฮะ รวยจัดไอ้พวกนี้ โอ้โห
เดี๋ยวเจ๊เก็บของให้
ทีแรกพวกผมจะกะจะมาทำแคมป์เพื่อดูแปลนบ้านมันก่อนนะกะจะโอ้โหดูดิ โอ้ ร่วงอีกหนึ่งโอ้โห มาเยอะเลยว่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยครับ โอ้เพื่อนใจเย็นๆทุกทิศเลยเจ๊
ชิบหายแล้ว
แคมป์เรายังเป็นไม้อยู่เลยครับเอาจริงมันใช้แค่มีดก็ทะลวงเข้ามาได้แล้วนะตอนเนี้ย
เจ๊ปิดแคมป์ไว้ก่อนนะ
ปิดไว้ก่อน
เฮ้ยมีใครปีนมันปีนขึ้นมา
ใช่เหรอ แล้วมันจะปีนตรงไหนได้ตรงนี้มัน โอ้โหเดี๋ยวนะ
เจ๊เอาเตียงมาแล้วแต่เจ๊มอบให้มอสไม่ได้
โอ้โหมันอยู่ข้างล่างครับคุณดูโอ้ยมันต่อปีแล้วอ่ะ
อันพังเตียงมอสเตียงหนึ่งดิ
โอ้โห ทำเตียงไว้ผมก่อน มันจะชิดบ้านแล้วเนี่ยผมว่าถ้ามันมีระเบิดมันน่าจะเอามาเลทแน่เลย โอ้โหสองฝั่งเลยว่ะคราวนี้ โดนกดแล้วว่ะ โอ้ยคนดู ซ้ายขวาเลยครับ เฮ้ยไอ้นี่มันจะต่อเพิ่ม หลังแหกแน่มึงลองต่อดิ
กำแพงปีนขึ้นอะไร
โอ้โหนึกว่ามันจะต่อไปฝั่งนู้น
อ๋อ
เฮ้ยนี่ เออเอ้ยโอ้โหเจ๊เอาผมลงไปเจ๊เร็วๆลื้อเจ๊เอาไม่ลื้อตรงผมดิลื้อตรงผมดิให้ผมลงไปเร็วๆ
อ่ะ
เออ
ขึ้นไปพังเตียงชั้นสองอ่ะ
โอ้โห เออดิมันอยู่บนหัวแล้วเนี่ย
ถ้าเรามีปืนมอส
มันต่อขึ้นมายังไงวะ เอาแล้วครับคนดู
เฮ้ยมันยิงอะไร
สถานการณ์เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เต็มเลยเต็มเลย ร่วงโอ้ย โอ้มันเข้ามาเต็มเลย <laughs> โคตรเยอะโอ้โหคนดู หน้าผมตัวนึง ร่วง เฮ้ยข้างล่างอีกตัวนึง ชิบหายแล้ว ทำให้ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับข้างล่างเรามีอีกตัวหนึ่ง ไปเอานู่น เฮ้ยเจ็บหนัก เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เออเฮ้ยชุบ ว้าเรียบร้อยอีกแล้ว มันมีชุบอ่ะ โอ้ข้างล่าง 3-4 ตัวเลยครับคนดูดูดิ หนึ่ง สอง สามเห็นสี่ฮะ โอ้ไม่ใช่สี่แล้วดิ เต็มเลย โอ้วิ่งกันเต็มเลยอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้เจ๊เต็มแคลนเลย8-9 ตัวนะ โอ้โหเอาโอเอทำไมไปวิ่งตรงนั้นน่ะ ชิบหายแล้ว เรียบร้อยโอ้
โอ้
มันดันขึ้นมาเต็มเลย
เฮียเยอะจัด
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ What the fuck
โอ้ เต็มเลยอ่ะ ชิบหายแล้ว
อุ้ย
ต้องสู้แล้วว่ะ
โหแม่งชาร์จไปแล้ว
ร่วงสอง
เหี้ยเยอะเกินชุบมันชุบ
ร่วงสาม ไอ้เหี้ยแม็กหมด
เออ
มึงมาจากไหนกันเนี่
โอ้โหโคตรเยอะ
ย
โอ้โหด่าตัวเองได้ไหมเนี่ย
โอ้โห ตรงนู้นก็อีก2 ตัว
โอ้โห กระบือน้อยเองจริงแม่ง
โอเอลงไปยิงล่อให้ผมหน่อยดิมีปืนบ้างปะ2 ตัวไม่รู้พวกไหนวะพวกมันมาฟาร์มปะวะ หน้าท่าเรือ2 ตัวนะเจ๊ วิ่งมาหาพวกเราแล้วน่ะ ผมบอกเลยครับคนดูว่ามันเยอะแบบเยอะ แต่ชอบอะ นะ <laughs> ครับคนเยอะๆแบบนั้นอะแม่งมันดี เราจะได้มีคลิป ลงให้คนดู โอ้โหแม่งยิงแล้ววะ ระวังนะ เอ้ยโอ้โหมันเห็นผมแน่เลยตัวตรงบ้านอะนั่นไง หันดูผมแล้วครับเอาตัวเขียวก่อนแล้วกันงั้น ไอตัวบ้านมาวะ มาดิครับ
เราต้องสร้างแคมป์ไกลๆบ้าน
ตาย ไอตัวเขียว
ใกล้ๆบ้านมันแม่งมันไอ้นี่เกิน
คนละพวกกันว่ะ ก็เดี๋ยว <laughs> รอเวลาที่เหมาะสมอย่างเดียวตอนเนี้ย มาจากไหนกันวะพวกนี้
กดไม่ติด
เร็วๆรีบมาผมรออยู่เนี่ย
ติดอะไรวะ
คนดูครับตอนนี้พวกมันไม่อยู่บ้านเลยครับชื่อตัวหนึ่งอยู่นานแล้วผมว่าน่าจะออฟไลน์
โอ้เดี๋ยว ทำไมมันกดไม่ติดวะ
ตอนนี้พวกเราเลยกะจะมาทำแคมป์แล้วก็วาร์ประเบิดถังมาก่อนครับเพราะบ้านเขายังเป็นบ้านหินอยู่เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้ดูแปลนบ้านด้วยครับเพราะพวกผมไม่รู้ว่าบิวเขาอยู่ตรงไหนก็เลยกะว่าจะลองระเบิดเข้าไปดูแปลนบ้านเขาก่อนครับเพราะว่านั่นแหละยังเป็นหินอยู่
ได้ยัง
ถ้าข้างในมันเป็นเหล็กเป็นอะไรแล้วเราก็จะได้วาร์ประเบิดมาถูกครับว่าต้องใช้ระเบิดเท่าไหร่เนาะ <laughs> หวังว่าพวกเขาจะยังไม่กลับมานะ
เฮียตื่นเต้นชิบหาย
ดี
โอ้แล้วเจไม่มีเซตไม่มีอะไรด้วยตัวเปล่า
ไม่เป็นไร ระเบิดเช็คก่อน
เฮ้ยมีไม้ไหมครับบิวครับบิวครับบิวคนนึง
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเจอบิวฮาเลยนะ
ครับทุกคนเลยก็ได้
<laughs>
โอ้แต่เจไม่มีไม้ว่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันยังไม่มา
2 นาที
คือพวกเราต้องรีบระเบิดให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพวกมันไปฟาร์มตรงไหนนะถ้ามันฟาร์มใกล้บ้านกลับมาแล้วก็ง่อมหมดเลยนะ
ไม่รู้ถ้าชื่อมันขึ้นเจ๊แปะระเบิดให้หมดเลยอ่ะบอกเลยตายก็ตายอ่ะแม่งไม่แคร์อะ
โอ้โห แต่บิวนอกมันมีด้วยว่ะเจ๊ดูดิ
แปะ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 
มันมีบิวนอกครับ ไม่เป็นไรเราดูแปลนบ้านก่อน
10 ลูกแล้ว10 ลูกแล้ว แต่ไม่อยากแปะยังไม่อยากแปะว่ะเช็คชื่อดิเช็คชื่อ
แปะทั้งแปะ สี่สองมุมเลยอ่ะแปะเป็น8บล็อกอ่ะ แปะให้หมดเลยเนี่ยมุม
เฮ้ยมีชื่อสองตัวว่ะ
ไอชื่อนี้มันนานแล้ว ชื่อเนี้ยมันเหมือนมันนอนอยู่ในบ้านอ่ะ ต้องแปะดูครับคนดู <laughs> ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวแปะถึงเห็นบิวนี่ฮาเลยนะ
ไอตัวที่มีขีดอะอยู่นานแล้วแต่ไอ อีกตัวหนึ่งอะเพิ่งมา
อ๋อ ผมว่าข้างในมันจะเป็นเหล็กหรือเปล่าวะ
18 สักทีสิวะ
เอาดิ
โอเค
ผมว่ามันน่าจะเป็นเหล็กครับข้างใน เฮ้ยนี่ไงบ้านใต้ดิน
นั่นแหละเจว่าแล้ว
บ้านใต้ดินครับแต่มันยังเป็นผนังหินอยู่เลยอ่ะไปตายมาไปตายมา
บ้านใต้ดินไอ้เหี้ย
หวานครับผนังหินอยู่เลย
โอ้โหมันกลับบ้านมาแน่เลย
ดีเสียวเดี๋ยวผมไปหาที่แอบก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเผื่อเขาวาร์ปกลับบ้านมา
เฮ้ยมันยังอยู่แถวบ้านเราอยู่เลย
ใช่เหรอชื่อขึ้นเหรอโอ้โหใกล้แล้วเนี่ย
ชื่อมันยังอยู่อ่ะ
เร็วๆเลยเจ๊ เสียว เฮ้ยเสียงตีนมาเจ๊ โอ้ยเปิดประตูแล้ว เฮ้ยเอ้า โอ้โหมียิงเฮ้ยออกมาจากบ้าน ล่วงหนึ่งเร็วๆเจ๊มันออกมาจากบ้านแล้วตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้มันอยู่ตรงบ้านเราครับน่าจะเหลือสัก2 นาทีกว่าจะถึงบ้านมันอะ เร็วๆเลยเร็วๆแม่งมันจะกลับมาถึงปะเนี่ย แตกปะ โอ้โหไม่แตก
นี่ทำไมไม่แตก
เหลืออีกลูกนึงมั้งเร็วๆรีบแปะ เออแตกแล้วเฮ้ยของเลยเฮ้ยเตียงมันเต็มเลยอะ
โห เตียงนอน
แตก โอ้โหเตียง โอ้ผมเอากระสุนมาไม่พอว่ะ เร็วๆรีบระเบิดเตียงมัน
นี่บิว
มีบิวปะเอ้ยนี่
เตียงวางบิวเตียงวางบิว
บิวแปะบิวแปะบิว
แปะบิวแล้วแปะบิวแล้ว
สวย
แปะแล้ววางวางบิว
เอ้าวางไม่เอ้ยระวัง
บิวนอกบิวนอก
โอ้โหเอ้ยเอาข้างในก็ยังไม่แตกเลยเจ๊แปะติดอะไรเนี่ย
ไม่บิวนอกมันตั้งบิวนอกไว้รอบเลย
แต่บิวในยังไม่แตกเลยเจ๊ เดี๋ยวผมทำลายเตียงมันทิ้งก่อนแล้วกันงั้น
เนี่ย
โอ้โห
พังเตียงมันให้หมดก่อนพังเตียงมันให้หมดก่อน
ฟังอยู่เร็วเร็วเร็ว โอ้โหมันมาแล้วเอ้ยเอา
บิวนอกยังไม่ได้
มันมาถึงแล้วเจ๊ โอ้ไม่ทันแล้วครับคนดู เขามาถึงแล้วฮะ โอ้
ในแคมป์เรามีของไหมอ่ะ
แม่เดี๋ยวผมลองหาระเบิดดูก่อน เผื่อ โอ้โหไม่มีระเบิดเลย
ไม่มีโอเคงั้นเจ๊เปิดแคมป์เลยนะ
โอ้ไม่มีระเบิด ระเบิดมีปะวะ โอ้โหมันมาถึงแล้ว
โอ้โหเชี่ย
เฮ้ยแต่บ้านมันเลทไม่ยากนะเอาจริงเนี่ย
แตกเลยนะแต่แม่ง
บ้านมันเลทไม่ยากเลย โอ้โห แม่งไหวตัวแล้วว่ะคนดูนะครับ เราต้องรอมัน ออกไปข้างนอกก่อนอะ โอ้ยโอ้โหวิ่งมาหาผมแล้วตัวนึง
โอ้หนึ่งสอง
ล่วง เรียบร้อยเฮ้ย โอ้ออกกันมาเต็มเลยเอาวางบล็อกไม้ไม่ได้อีกตรงนี้
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมอส
ไหนอะ
ตรงหน้าเจ๊อะ
ซ้ายไหนวะ
หน้าเจ๊หน้าเจ๊มีคนหน้าเจ๊มีคนตั้งบล็อกเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องปั๊มยาก่อน เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันเข้าไปชาร์จมอสแล้ว
กี่ตัว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ตัวหนึ่งอะ
สองตัวสองตัว
เฮ้ยสองตัว
สามตัวแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว ซ้ายขวาเฮ้ย ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
สวย
เฮ้ยโอ้เปลี่ยนแม็ก
ข้างหลังมอสหลัง
โอ้ไม่ทันผมเปลี่ยนแม็ก
โอ้โหแม่ง โอ้
<laughs> มันชักแม็กแล้วอ่ะ
แม่ง
โอ้ย ทีแรกพวกผมกะจะรอเวลาแล้วก็กลับมา raid ต่อให้เสร็จครับคุณดูแต่ยังไม่ทันถึงไหนเลยครับ โปรมันกลับมาอีกแล้วครับพวกเราก็เลยแบบเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเอายังไงต่อครับบ้านเขาก็อัพเป็นเหล็กแล้วนะครับแต่ก็อัพแค่ภายนอกนิดหน่อยฮะแต่ก็ยัง raid ง่ายอยู่นะครับเพราะเรารู้จุดบิวทั้งหมดแล้วเหลือแค่ raid บิวข้างนอกแล้วก็เอาบิวข้างในก็จบแล้วนะครับแต่นั่นแหละมันมีมารมาผจญนะครับเนี่ยอยากให้ดูนะครับว่าเส้นเขา ดูฮะ ตรงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวกันเลยทีเดียว พอกลับมาถึงบ้านครับ <laughs> น่าตกใจยิ่งกว่าคือเราไม่รู้ว่าเจอตี้ไหนอีกแล้วครับเนี่ยเพิ่งมาครับแล้วโอ้โหแต่ละตัวนี่อาวุธครบมือเลยครับ เนี่ยตัวละครแต่ละตัวนี่ผมไม่เคยเห็นเลยครับเอาตรงๆเช็คชื่อแล้วเราก็จำไม่ได้ครับว่ามันมีชื่อนี้อยู่ในเซิร์ฟด้วยเหรอเหมือนพวกเขาเพิ่งลงมากันแล้วซุ่มฟาร์มกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
สองตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เจดูไว้ดิผมรื้อออกไปได้ปะเนี่ยไอ้กรงเหล็กนี่มันรื้อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
โอเค
ลานเลย
ดูไว้มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยอุ้ย สี่ตัวเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงเจ๊
4-5 ตัวเลยครับคุณดู
สองตัวว่ะ
สี่ตัวนะ
อีกตัวหายเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งไปหน้าบ้านแล้วสองตัว
เอา โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงผมลงข้างล่างดีกว่างั้น โอ้โหหายไปแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ดูดิดูจุดมันดิ มันจะมาซ่าแถวบ้านเราอ่ะเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วตัวหนึ่ง หนึ่งตัว
นู่นนู่นนู่นมันไปนู่นแล้วโอ้มันกลับแล้ว
เฮ้ยสองตัว เออดิ มึงจะกลับไปไหน คิดว่ามาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเราแล้วจะรอดไปได้เหรอ โอ้สองตัวเลยว่ะแม่งตั้งบล็อกเฮ้ยบล็อกเก่าเลยนี่ว่ะ ลวงหนึ่ง ลวงสอง ไปไหนหนูแถวนี้มัน เกตอาถรรพ์เอ้ย นึกว่าไม่ตาย
หลังหลังหลัง
ไหนอะ
นี่หน้าเจ๊ตัวหนึ่งหน้าเจ๊ตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
วิ่งไปหน้าเจ๊ตัวหนึ่ง
เอ้าโอ้ยยูซี่ด้วยว่ะ
เฮ้ย หลังเจ๊อีกตัวด้วย ตรงเจ๊อีกตัวด้วยตรงเจ๊อูซี่นะ มีสองตัวนะมีสองตัว
เอ้ยเอ้าไม่ตาย แตกร่วงสาม เอ้ยโอ้โหลูกสอง เออโบทเป็นไงล่ะไอ้หนู มาทำอะไร
ระวัง
มาทำอะไร บ้านพี่มันเขตอาถรรพ์นี่เนาะ
แตกหมดใช่ไหม
เสร็จกระดูก โอ้โหยูซี่ อยากได้เหรอ
ดีกำลังขาดแคลน
อยากได้คืนก็มาทวงเอานะ อิ่มอยู่ดีๆก็อิ่มโอ้โห ก็หลังจากที่ผมจะออกจากบ้านไปฟาร์มที่ไบโอนะครับ <laughs> ระหว่างนั้นไอ้พวกที่ผมยิงไปมันกลับมา raid ครับ ทีแรกผมก็เดินต่อจะไปไบโอต่อ เพราะนึกว่ามันจะ raid แบบ raid เล่นๆแค่มาเคาะมาอะไรเรา แต่ปรากฏว่า <laughs> มันเอาจริงทุกคน มัน raid ถึงประตูแบบตูเหล็กแล้วอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องรีบกลับบ้านเลยครับ เพราะว่าเจ๊เขาอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้เราเหลือกันแค่2คนละ โอ้โห งามไส้เลยฮะ
ไม่รู้อะ
โอ้โห
มันได้ของชั้นสามไปอะ
ใช่เหรอ แสดงว่ามันอยู่ชั้น เอ้ยผมเจอคนว่ะ
เดี๋ยวดูค่ะ
เฮ้ย มันตาม โอ้โห เออ คิดถูกแล้วโอ้
โอ้โหต้องตายกลับบ้านแล้วล่ะจริง
เดี๋ยวผมวาง เออ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวผมปล่อยตัวตรงนี้แหละ โอ้โห ยูซี เอ้ย โอ้โห คนดูมันอยู่บนหัวเราเลยครับ เฮ้ยอีกชั้นเดียวก็ถึงห้องของแล้วเนี่ย
ๆยังไงดีอะ
โอ้ย เดี๋ยว จะเซตผิดเซตถูกแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว บ้านเราไม่มีป้อมปืนด้วย งานงอก อยู่กันโอ้โห ดูยาครับ ไม่คิดว่ามีใครมาเลทตอนนี้ แม่งเอ้ย โอ้เจ๊
รู้แล้วนะ
หายแล้ว บนหัวเลยปะเนี่ย โอ้โห นี่ไง ไฮจะพังแล้วเจ๊ อีกชั้นเดียวถึงห้องของเลย แป๊บนึง มันอยู่ห้องไหนวะ เฮ้ย นี่ ร่วงหนึ่ง ร่วงสอง มีไม้ปะเนี่ย ไปอุดดิ ไม้ เดี๋ยวไม้ในเตา
เดี๋ยวมีอุด
เออ ไปอุด วิ่งไปอุดเลย เดี๋ยวดูให้ วิ่งไป เอ้า ไม่ใช่ดิ อุดบน เจ๊อุดบน อัพเลย อัพเร็ว อัพ เออ โอ้โห โอ้โห แม่ง เอ้ย ทำไมมีแค่ระเบิดถังวะ เอ้ย นี่ถัง เอ้ย ทำไมมีแต่ระเบิดถังอ่ะ เดี๋ยวเก็บเซตมันก่อน
ชุดเหล็กน่าจะชุดเหล็กเรานะ เป็นเซตกันบ้านชั้นบน
เออ กลเบาเต็มเลยอ่ะ ไป เอาของไปไว้ก่อน โอ้โห บอกเลยว่า กันยากครับสองคนอย่างนี้ <laughs> ดินปืนยังไม่ได้ใช้เลยคุณดูโอ้ย
เดี๋ยวเจ๊เก็บของเข้าบ้านก่อน
โอ้โห บน เดี๋ยวผมปล่อยออกไปดีกว่า
ถ้าจะเอาปืนเอาอะไรเอาในของเซ็ต
ไม่ เดี๋ยวผมปล่อยไปดูข้างนอกดีกว่า ข้างในผมเล่นยากว่ะ ข้างในมันเล่นยากครับทุกคน ผมว่าเราถอยออกมาวิ่งเข้าไปดูดีกว่า
สุดแต่ทางขึ้นชั้นสองผิดตายไปแล้ว
ใช่เหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ผมวิ่งขึ้นไปดูดีกว่า
มันอยู่สองตัวเลย
โอ้โห บ้านเราไม่ดูยากกว่าพอโดนเลทอย่างนี้แล้วมันไม่รู้อยู่ชั้นไหนเนี่ย
เฮ้ยสี่ตัวแล้วโอ้โหแม่งมีเตียงแน่เลย
เฮ้ย ข้างล่างตัวนึงเห็นแล้ว เออดีเตียงผมเหลือเตียงเดียวอ่ะ ต้องเนียนครับคนดู เฮ้ย มัน ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งโอ้โหไอ้นู่นมันมา เฮ้ยเอาโอ้โหมันชุบไม่เห็นเรียบร้อยเลย เก็บยึดก่อน ไม่ทันสังเกตว่ามันชุบครับเรียบร้อยเลย โอ้โห ต้องรีบไล่มันไปอ่ะ เอาไงข้างบน มันมีปะตัวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง เอาปะ
ต้องลองดู
ส่องได้ปะเนี่ย
มันจะเป็นผนังครึ่งอ่ะ
ไหนอะ ผมดูได้ไหมเอ้ยผมดูได้วะ
แต่เราจะออกไปยิงมันยากนะ เราต้องย่อๆไปอ่ะ
ต้องรื้ออะผมรื้อเลยดีกว่านะ มันไม่มีคนอะ ไปใส่รหัสก่อน เฮ้ยไม่เห็นวะ เจ๊รออุดนะรออุดนะ เฮ้ยไปไหนหมดวะ เฮ้ย โอ้โหมันอยู่ข้างล่าง ตาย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 มาอุดมาอุดมาอุด โอ้โหเฮ้ยโอ้โห ข้างล่างอีกตัว
ใช่ไง
โอ้โหพลาดเลย
เจ๊ปิดขังมันไว้แล้ว
สวย
เฮ้ยเฮียมีตัว
โอ้เรียบร้อย
โอ้โห แม่ง แต่เจ๊ปิดขังไว้สองตัวแล้วอะแต่มันน่าจะเลดช่วยเพื่อนแหละ
เล่นยากจัดเลยว่ะคุณดูแม่ง
มาไอ้เลด
มันเยอะกว่าแล้วแม่งช่วยกันดูอ่ะ แป๊บนึง
เนี่ยเปิดประตูนี้ออกไปเจอมันเลย
กี่ตัว โอ้มันรัวๆเลยว่ะกี่ตัวกี่ตัว
เปิดประตูนี้ออกไปเลี้ยวซ้ายเจอมัน
โอเค กี่ตัว ดูดิ
ตัวเดียวอูซี่
โอ้ย
เฮ้ยมันออกไปปีนบันไดแล้ว
ใช่เหรอ ไหนอะเอ้าไม่เจอ
ปีนบันไดขึ้นไปแล้ว
ใช่โอ้โห บ้านเราแม่ง <laughs> เอาจริงพอโดนเหล็กแล้วมันมองยากอะ position ตรงนี้ไม่ดีเลยครับทีหลังเราไม่สร้างแล้วแม่งโดน ข้างบนมันมองไม่เห็นนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เฮ้ย ล้มพร้อมกันอีก
มองทะลุเปล่าวะ
โอ้โหแต่เฮ้ยโอ้โหเจ๊หายแล้ว เฮ้ย ลูกเดียวแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหผมยังไม่ได้ใส่เกราะเลยเวละ เกราะ แตกแล้วว่าห้องไฮเฮ้ย
ถึงรั้วเหรอ
โอ้โหไม่ทันว่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ระเบิดถังอยู่ไหนวะระเบิดถังมีปะเนี่ย
ใช่
โอ้โหชิบหายแล้วมันก็ เดี๋ยวผมเอาระเบิดแปะมานะ มาเด้มาเด้เฮ้ยโดนระเบิดตายพวกมึง เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อย เจ๊ออกหน่อยออกหน่อยผมจะออกไปยิงมัน เฮ้ย เฮ้ย มันไกลแล้วคนดูเฮ้ยมีบุ๋งอยู่โอ้บุ๋งหนึ่งลูก
อ๋อ อะไรเนี่ย แต่นี้ยังไม่แตกนะ แต่แม่งถึงห้องของเราแล้ว
เออดี จบแล้วคนดู เหลือแค่บุ๋งนัดเดียว เฮ้ย เฮ้ยไม่เจอว่ะ เออตายเจ๊ จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เจ๊จุ๊บหน่อย เออ เอาว่าคุณดูมันอยู่หน้าพวกผมเลยครับ เจ๊ออกไปแปะออกไปแปะ
ปิดเลยปิดปิดโอ้โหแม่ง
เอ อ เอ อเรียกเอา เฮ้ยเจ๊ผมมีแค่บ้องลูกเดียวเลยเนี่ย
มันหนีรอดมาตัวว่ะ
ใช่เหรอไหนอ่ะเฮ้ยมือเรียบร้อยเจ๊ โอ้โห
ตายไหมตายไหม
ผมเตียงคูดาวว่ะ
สวยสวย
ถ้าตายอีกรอบนึงผมเกิดไม่ได้ ดินปืนเต็มเลย โอ้โหคนดู <laughs> เราเสียบ้าน
โดนเลดก่อนชิงเหรียญอีกแล้ว
เออโดนเหรียญก่อนจริงเหรียญอีกแล้วมันเอาไม่ทันจริงๆครับสองคนเนี่ย ก็พวกเขาได้บ้านเราไปแล้วครับคุณดู <laughs> ต้องทำใจแหละเนาะครับสองคนมันไม่ไหวจริงๆครับเขาเลดจากข้างบนด้วยผมออกไปแม่งมองไม่เห็นเลยฮะเขากระโดดลงมายิงกระโดดลงมายิงโอ้โหเศร้าเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอโปรเจกต์หน้าครับจะเป็นยังไงต่อนั้นรอชมฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาหรืออยากจะสอบถามอยากจะพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage หรือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับซึ่งใครมีคำถามอะไรก็สามารถทักมาถามได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะถ้าผมไม่ตอบก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมก็จะตอบไวนิดนึงนะครับผมก็จะตอบไวนิดนึงสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับยกเว้นขอเล่นด้วยขอให้ไปช่วยขออะไรต่างๆนะครับอันนั้นผมจะไม่ยุ่งนะครับอะไรกับเกมผมจะไม่อยากมีดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมก็มีทีมส่วนตัวที่ผมเล่นกันประจำอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องที่ไม่รู้หรือเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นอะไรต่างๆที่แบบ ตัวเองคิดว่ายังไม่รู้นะครับสามารถทักมาถามได้ถ้าผมรู้ผมจะตอบให้นะครับถ้าผมรู้ผมจะตอบให้ก็ก่อนจากกันก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม